คนอะไรฮะอีหลาจะไปยัง
พี่กับน้องสุดยอดเลย
ฮะ พี่กำลังสุดยอดเลยเตี๋ย เจ็บสูง
อ่ะ ป้า
สูงไม่สูงเอา
เออเอาปัจจัยน้ำอู้ยน้ำลายย่อยไปเลย
เอา เจ็บ
คือสิหิวละคือพระอาจารย์
เออ
พี่กับน้อง
อ่ะ
เอา สูง นิมนต์พระอาจารย์บน
ป้า
เออ สูง ยก สูง สูงเออเออนั่นปึ๊บปึ๊บไปข้างหน้าปึ๊บ เอา เอาดูเฮา เฮา เออไปดูน้ำเฮา เออ แป๊บแป๊บเอามุมกล้องมาพี่ เอา เอานอนลงนอนลงไป ลงเอานอนลงเออ เอา เอาจับ เอา เอาลงเอาเอาเอาพี่ เอาพี่เอาพี่เอาพี่ เอานอนเอา เอา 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 คนหน่อยนะ เอา เอา เอาดาวเอา ทำทานเลยลูกตื่นสวย เอา เอาเอา เอา ได้ครับ เอาเอา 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 เอาเอาจับจับ เอา เอาจับจับเอา ลง ลง เอา เอาเอา เอา เอา เอาจับจับ เอา เอาจะลุก เอา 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 เฮ้ย เอา เอา ดาว เอา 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 เอาไปยืนนี่นะกล้องมึงไปบอก FC มึงหนึ่งวันอย่าง นี่ เอา เอา เอา
มาค่ะ FC มาใส่บาตรร่วมกันค่ะวันนี้นะคะ FC ผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ท่านอยากให้ ครอบครัวน้องดาวเป็นตัวแทนของท่านนะคะ ได้ใส่บาตรในวันนี้นะคะ มาค่ะ FC มาทำบุญร่วมกันค่ะ ไปลูกว่าดาว
ลุกขึ้น
เดี๋ยวพระอาจารย์เข้ามา
ลุก
เอาต่อ
มา ฮะ
น้องดาวลุกมาลูก
เอา ฮะ
ลูกไปเปิดนี่อย่างไว้ว่างแท้ ไปซอสสิ
มาเก็บ นี่ ปะปะปะเพื่อน เอา เวียดนามไปเอากล้วยแก้ไก่มาเลย
เอานี่ไงก่อน
พอเวลามันเพื่อนมันเพื่อนติดดินอ่ะเก็บเดี๋ยว จับเอาไปเอามาเก็บ เอาไป เอา เอา นี่ยังไม่อยู่ไหม ที่มานั่งถ่ายพระอาจารย์นี่ เอาบอกลูกนั่งลง
นั่งลงดาว
นั่งถ่าเพิ่น
ดาวนั่งลง
เอา
ดาวนั่งลง
เจ้า
นั่งลง
พี่นั่งก่อน
นั่งลง เออนั่งลง
เอาอย่าแนบพี่เถอะ
เออนั่งลง
ยังแนบคักแค่
นั่งลง
เอา
มาแม่ซื้อให้เนาะเออ
เท้าเจ้า
นั่งลงนั่งลงดีๆเป็นหยัง
นั่งลงเท้านั่งลงถอยนั่งลง เดี๋ยวพี่ก็นั่งก่อนนั่งลง จับ นั่งลงดี เอาถือตั้งใต้เลย เอาถือนะฮักนะฮักเอานั่งลง ดีดี
แบนแตกซะน้อง
เอา
กล้องแบนแตก
เอาเฮ้ย เอา เยืน เอา ขาหลังขาหลัง
นั่งดีๆลูกนะนั่งดี
เอาถอยเจ้าถอย
ๆดีๆแอบลง แอบลงดีๆดิ
เดี๋ยวพอทิ้งตามให้
ไปสิเออ
มาเดี๋ยวมันตก เอา
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวนั่งขากัน
เอาไปตรงไหน เอา นี่เจ้า ตาดื้อยาดื้อเดี๋ยวถึงมาเลี้ยวเอา เอา เดี๋ยวคิดตัวสองนะเอา เอา
หน้าด่างไหมล่ะ
เอาเจ้าลงเจ้า ลงเจ้าเอาเจ้าลงเจ้า เอา เอา เอาเอา เอาผ่านเอา ตะกล้องลงนั่งลงไปตำ เอา เอาเอาเอา เอา ตั้งแอบเดาเลย เอา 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 เอาละฮะ
นิมนต์จ้าพระอาจารย์
เอาละ
พี่กับน้องในเบื้องดูดีแท้ว่ะ
เอา อันนี้คือของน้องสุดยอดเลย
ไปแต่ก่อนดาวติ
ดาวใส่คนอะไรฮะอีหลาจะไปยัง
พี่กับน้อง พี่กับน้องสุดยอดเลย
ฮะ พี่กำลังสุดยอดได้เตีย
สุดยอดเลย
เจ็บสูง
อ่ะ ป้า
สูงไม่สูงเอา
เออเอาปัจจัยน้ำอู้น้ำลายย่อยไปเจอ
เอา เจ็บ
คือสิหิวละคือพระอาจารย์
เออ
พี่กับน้อง
อ่ะ
เอา สูง นิมนต์ครับอาจารย์บน
ป้าเอออันนี้น้ำลูก มาปัจจัยก่อนนาย
อยากกินเนาะเอา
เออรุดปากต่ำเปล่าหลายเดียว
เอา
อยู่กับน้องเขาดี
เอา
ป้าป้าเออพอหลบไปให้น้องบัดนี้
เออ จับมือมันน้องตุ่นจับมือมันเอา
ให้น้องใส่บัดนี้
ปัจจัยอยู่ในนี่คือ
บ่มี
ปัจจัยอยู่นี่เอานี่เอาเจ็บ
น้องเนี่ย
เจ็บ
อย่าแย่งน้อง
เยี่ยมน้องอีกแล้ว
บนฮะ
หัวนั่งซื่อๆ
บนสูง
เอา
สูงใส่ ใส่เออมันหนักอาจารย์
โอ้เฮา โอ้ยจะสิหนักอย่างเด้อ
เออ หนักน้องไม่ต้องขั้นไม่ต้องขั้นเฮา
ภาษานมกับแบนซื่อๆอยากข้านอย่างเดียวเลย
อยากขั้นเอาสั่นอยากขั้นอยากขั้น
ข้ามอย่างเดียวที่
เอาคนอยากขั้นเจ็บ เห็น บนสูง เออปะ
ป้าลูกป้าเออรับพรเด้อบัดนี้
เออ เอาน้องดีจับ เออเอา
ดาวนิ่งดีเว้ย นิ่งดีนะดาวสุดยอดเลยดาว
ดาวเขาออกขั้นดูดิ เออ
รับพรนะดาว
เอาจับจับ
ยะถาวะริวหาปุราปริปุเรนติสาคารังเอวเมวะโสทินังเปตานังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหัง
เอา
ขิปปะเมวะสมิจตุสพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโสยะถา
ดาว เอา อภิวาทนาสี
ทานาสีเลสเนจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวาทันติอายุวโนสุขังภะลัง
สาธุกราบลงกราบ
ธุกราบน้ำลูกกราบน้ำ
ดาวกราบน้ำกราบกราบเสียงน้ำเสียง ดาวเสียง
เออ ดาวเสียง ดาวเอาเสียงเนี่ย
แข่งกันตัวเนี่ยเสียงแข่งกันตัวเนี่ย
กราบสวยๆ เอาเสียง
ดาว เสียง
ดาวครับ
เสียง
เสียงดีนะเรา
รับปีทั้งห้องเลย
เสียงเขาดีเลย
ครับก่อนเร็วครับ
ดาวเสียง
ครับ ดาวดาวสวย ดาวเร็วเสียง ดังดัง ดังดังไปไอ้เป้ผมคอยจะถ่ายรูปนั่งลง นั่งลง นั่งลง ดาวนั่งลงนั่งลง นั่งลงขึ้นนั่งลง
ลุกขึ้น
นั่งลงลุกขึ้นเออเจ้าลุกเก็บ นั่งลุกขึ้นนั่งลง นั่งลุกเก็บ นั่งลง นั่งลง
แอบเลาะนะ
ขึ้น นั่งลุกขึ้นเรายกขึ้นแอปขึ้นสูง
เออสูง
เออ
เออสูง
จับลงจับ เบาจับลงจับยกขึ้น
เออ
เอาดีๆเอาจับลงจับยกขึ้นยกสูง เอาถือกระตาลำเนี่ย สูงเร็วสูงเอาจับลงจับเอาลงเอาถือกระตาลูกถือกระตานะเอาจ้าเอา
มีกับตาหลา
เจ็บเอาลงแอปขึ้น เอาถ่ายรูปมึงออกมึงเจ้าสูง ยก ขึ้น ขึ้นแล้วขึ้น ยกขึ้นเลย เอาถ่ายวิดีโอถ่ายรูปยกขึ้น
จะไปแคปเอาไว้ด้วย
ขึ้นโอ้ โอ้ยเนาะเอาดีๆสูง โอ้ถ่ายรูปน้ำเอาสูงโอ้ยอะไร เจ็บ อาจารย์มามา มา มา มาเลยมาเลย เอา
ให้เขาถ่ายรูปคนเห็น
เจ็บเจ็บ เจ็บเจ็บยกขึ้น เอายกขึ้น ขึ้นเอาขึ้น ไป ยกขึ้นเลยเอายกขึ้น ขึ้นเอา สูง action หน่อยทั้งพี่ทั้งน้องโอ้ยเอาตาลูกนั่น ตาเอา เจ้าลูก เอาเร็วขึ้น เอาสวยๆเร็วขึ้น เบาเบายกรอเอาไหมเอาไหม action สูง
มันสิสูงได้จังได้ผู้ลางคนก็สูงบึมบึม
สูง เอาขึ้น เอา เร็วขึ้นทั้งสองข้าง ขึ้น ขึ้นเร็วขึ้น เอาดีดีดี action รอแล้ว สูง อันนี้เอาใจเราก็เอา อันนี้เจ้านะเอา action สูง สูงสูงสวย แต่ละคนมาได้ไหม เอา มาได้ไหมเจ้า เอา สูง action เลย ขึ้น มุมที่น้ำสวยสูง เอามายกขาขึ้น รอใส่เดินอีหลาดิ ขอผ่านนะอีหลามามามาพี่ อีหลามาดิมามา อีหลามา
อีหลากับว่าอีหลาไปพุ่นเบน
เอา มา
พี่
มาอีหลามาเอา อีหลาไปพี่ เอาดาว มานะมา
เอ๊เนาะ
มาสูง เอาขึ้นไหมลูกขึ้น
ตอนนั้น
เอา
แค่ว่าให้ออกเนาะ
บ่ตอนนี้ก็ได้เอา เอาอยู่กับนี่เดี๋ยว
เอาลูก
มันของขังเนี่ย เอาเอาจับ เอา
ยกสูงๆนะยกสูงๆไปท่านั่งทับขาเขา
จับจับ เอาจับจับ เอาจับลงยกขาขึ้นดาว
เอาได้สูงดาว
จับ
สูงยกขา
เอา สูง ยก สูง สูง ปึ๊บปึ๊บไปข้างหน้าปึ๊บ เอา เอาลงเอา เอา ไปดูน้ำเอา
บุญกุศลที่ได้ทำในวันนี้นะคะ ก็ขอนะคะหนุนนำให้ FC ทุกท่านนะคะ คนที่รวยอยู่แล้วก็ขอให้รวยยิ่งขึ้นไปนะคะ คนที่ทำงานก็ขอให้ได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งนะคะเฮงๆปังๆทุกท่านทุกคนนะคะ
แล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดนะครับ วันนี้นะครับเป็นวันเกิดผู้ใหญ่ใจดี
ไม่รู้ว่าวันเกิดหรือเปล่า
นะครับ นะ
ไม่รู้ว่าวันเกิดหรือเปล่า
โอ้ท่านอยากทำให้น้องดาวได้ทำบุญแล้วก็ใส่บาตรนะครับขอบุญกุศลนี้ นะครับ ที่น้องดาวกับจันเจ้าได้ทำขอบุญกุศลนี้หนุนนำให้กับผู้ใหญ่ใจดี สำเร็จสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างในหน้าที่การงานใดๆก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองตลอดปีตลอดไป
เฮงๆปังๆนะคะ
ครับสวยเลยจ้าสวย จ้า
สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็สวัสดีค่ะ
จ้าสวยเลย
น้องดาวครับก่อน
ดาวครับ
น้องดาวครับ
ดาวครับ
ครับ
ครับ
เสียง